ทีทูมาเยือนเด็กๆแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ทีทูจะพาเด็กๆไปดูเรื่องที่เด็กๆอาจจะมองข้ามไป แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราอย่างมากเลยนะ ก็ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารยังไงล่ะ ประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารก็คือ การส่งข่าวหรือเรื่องราวให้ผู้อื่นรับรู้และเข้าใจให้ตรงกันทั้งผู้ส่งข่าวและผู้รับข่าว การติดต่อสื่อสารที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันก็เช่น การสนทนา การใช้โทรศัพท์ เป็นต้น ตามมาในหน่วยความจำของทีทูสิเด็กๆ จะได้รู้จักการติดต่อสื่อสารด้วยวิธีต่างๆยังไงล่ะ อย่างแรกเลยก็คือ การติดต่อสื่อสารด้วยการสนทนา วิธีนี้เป็นการพูดคุยกันตรงๆ เด็กๆ ใช้วิธีการสื่อสารแบบนี้อยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว แบบที่จุกคุยกับเปียนี่ไงล่ะเด็กๆ วิธีที่สองการพูดทางโทรศัพท์ โทรศัพท์ถือว่าเป็นเครื่องมือสื่อสารที่นิยมกันมากในปัจจุบัน เพราะสะดวกรวดเร็วในการส่งข่าวถึงผู้อื่น และสามารถพูดโต้ตอบกันได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลกัน มารยาทในการใช้โทรศัพท์มีดังนี้ 1. ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลไม่พูดจาเสียงดัง 2. ใช้ถ้อยคำที่ไพเราะเหมาะสมและถูกกาลเทศะ 3. กล่าวคำขอโทษเมื่อพูดผิด และกล่าวคำว่าสวัสดีเมื่อพูดจบ มารู้จักการติดต่อสื่อสารอีกวิธีกันเลยนะ ก็การเขียนจดหมายไงล่ะเด็กๆ การส่งจดหมายเป็นการสื่อสารที่ต้องใช้เวลามากกว่าวิธีอื่น เพราะเด็กๆต้องนำจดหมายที่เขียนชื่อที่อยู่ของผู้รับและติดสแตมป์ให้เรียบร้อย ก่อนนำไปส่งที่ตู้ไปรษณีย์เพื่อให้บุรุษไปรษณีย์ทำหน้าที่ไปส่งถึงมือผู้รับอีกทีหนึ่ง เห็นไหมล่ะเด็กๆ ได้รู้วิธีติดต่อสื่อสารไปแล้ว ก็ยิ่งรู้ว่าการติดต่อสื่อสารใกล้ตัวเรามากๆเลยนะ เรื่องสำคัญที่ทีทูต้องบอกอีกก็คือ ไม่ว่าจะติดต่อด้วยวิธีใด ก็ต้องสุภาพ อ่อนโยน และต้องมีหางเสียงคำว่า ครับ ค่ะ อยู่เสมอ ถ้าเด็กๆทำตัวสุภาพอ่อนโยน ใครๆก็อยากติดต่อสื่อสารด้วยแน่นอนครับ วันนี้ทีทูลาแล้ว สวัสดีครับ